นี้มามาดูเห็ดรวมครับผม ป่าข้างบ้านครับ ไม่ได้มาหลายวันแล้วครับผม เห็ดรวมครับผม เจอแล้วครับผม นี่ สวยๆครับ สองดอกครับผม เห็ดไข่ครับผม เดี๋ยวดูก่อนครับ ทางนี้อีกครับผม นี่สองดอกครับ โอ้โห สวยงามครับผม นี่ สวยงามมาก อยู่ในป่านี่ครับ ดอกใหญ่มากเลยอันนี้โอ้โห สวยงามครับผม นี่ มีดอกนึงครับ ดอกนี้น่าจะโรยแล้วครับผม พอได้อยู่ครับ นี่ สวยๆครับ อีกสองดอกครับผม อันนี้โรยแล้วครับ นี่ อันนี้ทำเชื้อครับผม